สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวเรื่องของมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ถ้าเราคิดว่านะการดำรงชีวิตในยุคสมัยนี้นะซึ่งมีวิกฤตรอบตัวทีเดียวทั้งวิกฤตเรื่องของเศรษฐกิจการเงินเรื่องของปากท้องนะครับวิกฤตภัยนะจากมนุษย์นะเราเห็นข่าวแล้วนะครับภัยการหลอกลวงล่อลวงภัยทางสังคมความรุนแรงการทำร้ายกันนะครับการ เอ่อเขาเรียกว่าปล้นชิงวิ่งราวนะหรือว่าคนที่สติไม่ดีนะครับเวลาเราไปข้างนอกเนี่ยต้องระมัดระวังนะ มันยุคสมัยที่เต็มไปด้วยวิกฤตนะหรือจะบอกว่าหลายคนก็จะพบเจออุปสรรคปัญหานะพบเจอเรื่องของสิ่งต่างๆนะซึ่งเป็นลบต่อชีวิตนะครับไม่ได้เป็นบวกนะเราเรียกว่าเจออุปสรรคปัญหา บางคนก็เรียกว่าเป็นช่วงปีที่เจอวิบากกรรมเล่นงานนะเป็นวิบากทางฝ่ายลบนะเป็นบาปอกุศลอย่างเงี้ย นะในระหว่างที่เราเจอสิ่งต่างๆนะที่ไม่ เอื้ออำนวยในทางบวกแก่ชีวิตเรานะต้องบอกว่ายุคนั้นแหละครับสมัยนั้นแหละครับนะเราก็เรียกว่า อุปสรรคปัญหา นะเรื่องไม่ดีเข้ามานะครับทำยังไงครับในสภาวะที่เป็นเช่นนี้ก็ต้องใช้ความอดทน นะก็ต้องใช้ความเพียรพยายามนะครับ มันอุปสรรคปัญหาเนี่ยจะว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีอย่างเดียวก็ไม่ใช่นะเวลาคนเราประสบพบเจอวิบากกรรมนะที่เป็นลบนะหรือว่าพบเจอเรื่องราวที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ต้องบอกอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นเนี่ยนะก็เป็นเขาเรียกว่าบททดสอบชีวิตเราก็ได้นะเป็น สิ่งที่นะจะทำให้เราเข้มแข็งขึ้นไปก็ได้ถ้าเราก้าวข้ามพ้นมันไปได้นะครับเพราะเราต้องใช้ความเพียรพยายามนะเราต้องใช้ความอดทนนะครับกว่าเดิมนั่นเองนะทำให้ อุปสรรคปัญหาเนี่ยนะเป็นเครื่องทดสอบนะเป็นเครื่องฝึกฝนขัดเกลาจิตใจเรานะครับให้เป็นผู้ที่มีความเข้มแข็งมากขึ้น เป็นผู้มีความเพียรพยายามมากขึ้นเป็นผู้มีความอดทนมากขึ้นนะเป็นผู้ที่สงบมากขึ้น เป็นผู้ที่ใช้สติปัญญามากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอุปสรรคปัญหาไม่มีนะมารไม่มีเขาบอกบารมีย่อมไม่เกิดจริงไหม ก็ต้องบอกว่าจริงนะครับ เพราะว่าตอนสมัยผมอายุน้อยๆเนี่ยนะก็ต้องบอกว่ามองโลกค่อนข้างสดใสคือมองโลกสวยอยู่นะก็คิดว่า เอ่อเราก็จะผ่านชีวิตของเราไปนะด้วยการทำดีได้ดีอะไรประมาณนี้ทำไม่ดีก็ได้ไม่ดีนะครับแต่ว่าพอระยะเวลามันทอดยาวออกไปนะจากวัยเด็กของเราไปสู่วัยรุ่นไปสู่วัยทำงานนะครับวัยสร้างครอบครัวเนี่ยก็จะเห็นว่า ชีวิตของเราเนี่ยนะครับมันไม่มีใครราบรื่นเสมอไปนะมันมีช่วงที่ยากลำบากนะในมันมีช่วงที่พบอุปสรรคปัญหา นะมันช่วงมีช่วงที่วิบากกรรมนะที่เป็นลบให้ผลนะเพราะฉะนั้นมันไม่มีชีวิตใครที่ราบรื่นสวยงามได้ตลอดกาลนะครับ มีช่วงที่รุ่งเรืองแล้วก็มีช่วงที่ร่วงลงมานะครับ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังเจออุปสรรคปัญหาในขณะนี้นะครับ ท่านกำลังสะดุดล้มลงนะครับ ก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่นะอย่าท้อแท้อย่าจิตตกนะครับจนกระทั่งทำให้เราไม่ทำอะไรเลยนะหรือว่ายอมจำนนต่อปัญหาเลยนะครับ อุปสรรคปัญหาไม่มี มารไม่มีนะถามว่ามารคืออะไรมารก็จะเป็นคนนะคนที่ไม่ดีที่เข้ามาในชีวิตเรา นะครับหมายถึงว่าคนที่มาเบียดเบียนเรานะคนที่เข้ามาหลอกลวงล่อลวงเรานะคนที่เข้ามาแสวงหาผลประโยชน์จากเราอย่างเงี้ยคนที่เข้ามากลั่นแกล้งเราอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นไม่ดีนะไม่ใช่กัลยาณมิตรนะก็เรียกว่ามารนะ มันอุปสรรคปัญหาไม่มีมารไม่มีเนี่ยบารมีบารมีคือความดีทั้งหลายซึ่งผมได้ทำคลิปเล่าให้ฟังนะบารมีสิบ นะทานบารมีศีลบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมี นะครับเมตตาบารมีนะอุเบกขาบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีอุเบกขาบารมี เนกขัมมะบารมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับบารมีทั้งสิบเนี่ยมันก็ไม่เกิด นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการฝึกจิตใจเข้มแข็งก็ฝึกได้หลายแบบนะบางท่านเนี่ยไม่ถนัดนะในการฝึกปฏิบัติธรรมคือเดินจงกรมนั่งสมาธิทำไม่เป็นก็ใช้การออกกำลังกายนะซึ่งผมทำมาหลายคลิปว่าเวลาเราออกกำลังกายเราก็สามารถฝึกจิตฝึกสติฝึกสมาธิฝึกความอดทนฝึกความเพียรพยายามได้นะครับฝึกสัจจะอธิษฐาน นะครับตั้งจิตตั้งใจนะฝ่าเอ่อเขาเรียกว่าสิ่งที่เราจะย่อท้อได้นะเพราะฉะนั้นการฝึกนะโดยการออกกำลังกายนะการเดินใส่พานก็ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงด้วยทำให้จิตเราเข้มแข็งด้วยเช่นกันนะครับทำให้ได้ข้อคิดต่างๆนานานะซึ่งผมก็ได้นำมาถ่ายทอดให้ฟังนะครับเวลาผมออกกำลังกายนะครับในแต่ละครั้งเนี่ยนะผมจะตั้งอธิษฐานนะจะตั้งเป้าหมายจะตั้งสัจจะจะทำอะไรแล้วก็ใส่ความเพียรพยายามใส่ความอดทนนะครับทำไปทำไปทำไปนะครับก็จะทำให้จิตใจเราเข้มแข็งไปนะเปรียบเทียบกับว่าเราเจออุปสรรคปัญหาเจอเรื่องไม่ดีเข้ามาเจออุปสรรคปัญหาเข้ามาเจอคนไม่ดีเข้ามานะเราต้องฝึกจิตใจเรานะครับให้สามารถที่จะเข้มแข็งอดทนผ่านมันไปได้แก้ไขทุกอุปสรรคปัญหาไปได้ด้วยความเข้มแข็งอดทนเพียรพยายามปัญญานะแล้ววางเฉยปล่อยวางได้ในที่สุดนะครับ ชีวิตมนุษย์เราเนี่ยเรื่องดีทุกคนก็อยากเจอนะครับแต่เราบังคับมันไม่ได้มันเป็นหลักของอนัตตานะครับใครที่ เอ่อ เดินจงกรมนั่งสมาธินะ พิจารณาสงบสงบก็จะเห็นว่าขันธ์ห้านี่ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรานะครับ เพราะฉะนั้นบุญบาปนะที่เกิดขึ้นในขันธ์ห้านะ เกิดเรื่องดีเรื่องร้ายกับชีวิตเราเนี่ยมันก็บังคับไม่ได้เป็นอนัตตานะ เพราะฉะนั้นเรื่องดีทุกคนอยากเจอเรื่องร้ายทุกคนไม่อยากเจอมันบังคับไม่ได้นะ ยามที่วิบากกรรมให้ผลนะ พบอุปสรรคปัญหาเนี่ย นะ ถ้าเราไม่เจออุปสรรคปัญหานะ มารไม่มีบารมีย่อมไม่เกิด นั้นเมื่อเราเจออุปสรรคปัญหามองกลับอีกด้านหนึ่งว่าเป็นช่วงเวลาดีนะ ในท่ามกลางวิกฤตปัญหาที่เราจะฝึกฝนอบรมพัฒนาจิตใจเราให้เข้มแข็งขึ้นให้เติบโตขึ้นนะครับ ให้มีบารมีมากขึ้น จะได้สามารถชนะทุกอุปสรรคปัญหาทั้งในปัจจุบันและในอนาคตนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ